อ่าแม่ผลงานลูกเป็นไงบ้างคะกับพีริม
โอ้จึ้งมากวันนี้
กับที่ผ่านมาหลายๆหลายๆรอบ
เอาจริง ๆ คือเกรซเป็นคนที่พอ on stage แล้วไม่เคยทำพลาดก็ค่อนข้างมั่นใจว่าทุกครั้งที่
อืม
on stage เราเราไว้ใจได้เลยว่าผลงานจะออกมาดี อย่างรอบวันนี้ก็คือชุดนี้ก็คือทุกคนชอบมากนะคะก็คือชุดชุดราตรี ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่า final จะเปลี่ยนดีไหมหรือจะไม่เปลี่ยนดีอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าชุดวันนี้คือน้องทำไว้ได้ดีมากๆ แล้วก็มาในสไตล์เจ้าหญิงดิสนีย์มาจนถึงนาทีสุดท้ายนะแล้วก็รอบชุดว่ายน้ำก็เดินให้ใหญ่กว่าตัวมากๆ ก็ภูมิใจในตัวเกรซมาก พี่ต้องมองกล้องไหน
ได้หมดเลยค่ะแม่
โอเค
โอเค
แล้วเกสหลักตัวเกสเองอะเป็นไงบ้างกับผลงานที่ผ่านมา
รู้สึกว่าตะลึงเหมือนกันค่ะ เพราะว่า on stage แล้วเหมือนโดนสวมวิญญาณ
เออ
คือรู้สึกว่าแบบมันก็เป็นตัวเองเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าก็ไม่รู้ไปว่าได้ใครได้แม่
<laughs> ชม
ใช่ มันเป็นข้อดีนะกับการที่แบบว่าเราพยายามกลบปมด้อยของเราในเรื่องของความเป็นตัวเล็ก
เออ
เพราะว่าหลาย ๆ คนก็จะมองว่ามันเป็นปัญหาหรือเปล่า แต่ว่าสำหรับหนูอะหนูมองว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาเลย เพราะว่าหนูสามารถเล่นใหญ่
เออ
ได้นะคะ
คือเราก็จะพยายามเลือกชุดหรือว่าดีไซน์การโชว์ของน้องอ่ะ ให้มันกลบปมด้อยของน้องให้มากที่สุด ชุดต้องดูใหญ่ที่สุด แล้วน้องก็ต้องเอาอยู่ทุกชุดอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ยากแต่ว่าน้องก็ทำได้ทุกครั้งอะไรเงี้ยก็ภูมิใจว่าเขาทำได้แล้วก็รอดูเลยค่ะ final เราไม่ยอมใครแน่นอน คือคนบอกว่าเกสอะฟื้นแล้วนะ จะบอกว่าเกสไม่เคยหลับนะคะเออ
เออ
พี่มอร์ฟีนเป็นห่วงน้องไหมครับว่าสุขภาพก่อนจะขึ้นรอบ
แล้วแม่
เออ
ใหญ่ ๆ แต่ละรอบน้องก็แบบ
จริง ๆ คือตั้งแต่อยู่กันมาเกสเคยป่วยใหญ่แบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยสองครั้งเองค่ะคือตอนปวดท้องตอนไปเกาหลี แล้วก็ล่าสุดเนี่ยคือไข้หวัดใหญ่
ค่ะ
นอกนั้นเกสก็คือจะแบบแค่ปวดหัวไมเกรนเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหา เพราะทุกครั้งที่แบบว่าที่น้องปวดหัวหรืออะไรก็ตามอ่ะน้องจะทำงานจนเสร็จแล้วก็ทำได้ แล้วถึงจะไปดูแลตัวเองคือเป็นมองว่าเขาเป็นมืออาชีพพอ
อืม เออคิดว่ามันเป็นปัญหากับกับกับทีมเราไหมกับการทำงานกับใดๆกับองค์กรด้วยพี่ฟิล์ม
การทำงาน
ก็จริง ๆ แล้วถ้ามองในเรื่องของความรับผิดชอบอะที่ผ่านมาต่อให้ป่วยแค่ไหนหรืออะไรก็ตาม
เออ
น้องก็ไม่เคยพร่องนะ กับการทำงานถูกไหมคะก็คือยังทำได้ดีแล้วก็ยังคงรับผิดชอบในทุกๆงานได้อย่างลุล่วงอะค่ะแม้กระทั่งแบบว่าการยอดการทำยอดขายก็ยังคงอยู่ใน top five คือทุกอย่างที่ต้องทำเกรซทำได้สำเร็จนะคะ แล้วก็การป่วยมันเป็นแค่อุปอุปสรรคหนึ่งที่น้องจะต้องผ่านให้ได้ แล้วโดยปกติแล้วอย่างที่บอกก็คือถ้าไม่แบบหนักจริง ๆ น้องก็สู้ตลอดอยู่แล้ว แล้วก็ที่สำคัญก็คือที่ป่วยที่ผ่านมาในกองอะมันเป็นติดกันหลายคนค่ะ คือมันเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์
ใช่
เอ ซึ่งเราก็ควบคุมไม่ได้ ส่วนอาการอื่นๆ น้องก็ไม่ได้ป่วยบ่อยขนาดนั้นนะ ถ้าที่อยู่ด้วยกันมานะ ก็มีแค่อาการไมเกรนที่เป็นโรคประจำตัวเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ไม่ได้หนักมากอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แม่พิมค่ะกับดราม่าที่มันเกิดขึ้นที่บอกว่ามีการเปิดโปงเปิดไพ่มาแล้วบอกว่าน้องเกดโดนของบ้างอะไรอย่างเงี้ยแม
เกส เออ <laughs>
อ๋อ
่
มีผมมีอะไรเยอะเลย
อ่าฮะมีผมในกระโปรงกระเป๋ากินเค้กอะไรประมาณ
มีเค้กด้วยเหรอ
อืมเก๊กไหนอ่ะ
ที่สงขลาอะไรประมาณ
หรอ
เออ
คืออันนี้คือต้องบอกว่ามันแล้วแต่ความเชื่อของคนนะ แต่เราพูดตรงๆนะหมาเห่าเรายังมองเลยอะเรายังสงสัยเลยอะแล้วคนทักอะเราก็ บางทีเชื่อไว้ก็ไม่เสียหลาย
อ่า
ก็แค่ทำตามที่เขาทักมา เขาอะไรที่แก้ได้
อ่า
อะไรไม่เสียหลาย แค่ไปไหว้พระแค่ไปจุดธูปอะไรอย่างเงี้ยก็แก้กันไปตามที่ผู้ใหญ่แนะนำแค่นั้นเอง
อืม
แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจริงหรือไม่จริง เพราะว่าเราก็พิสูจน์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เราได้แต่ทำตามที่เราสบายใจก็ให้น้องไหว้พระให้น้องทำบุญลงศพให้น้องทำนู่นทำนี่ไป ให้ตัวเองสบายใจ พวกเราสบายใจทุกอย่างจบ เพราะจริง ๆ แล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นไปตามปัจจัยเนาะ
ใช
อ่ะพ่อมีคนทักมาเราก็แค่ฟังแล้วก็ทำตามอะไรที่เราทำได้ที่ไม่งมงาย
อ่า
อืม
แค่นั้นเองค่ะ ไม่ได้เป็นอะไรมากมาย
เกรซล่ะลูก
ส่วนตัวหนูคือจริงๆอะตอนแรกหนูก็รู้แล้วค่ะว่าเรื่องพวกนี้มันอาจจะมีหรือเปล่าหรือมันอาจจะไม่มีเราก็ไม่รู้ไงคะเพราะมันเป็นสิ่งที่แบบว่าเรามองไม่เห็นแต่ว่าเราก็ทำเพื่อความสบายใจก็เหมือนเวลาเรานับถือศาสนาอะค่ะมันคือสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราแค่ทำให้เราสบายใจแล้วก็สามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้แต่คือส่วนตัวหนูเป็นคนสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนทุกวันอยู่แล้วก็เลยไม่ไม่ได้ติดอะไรกับการทำบุญหรืออะไรอย่างงี้อยู่แล้วค่ะ
เออแล้วแล้วเจอจริงไหมผมใดๆ
มีไหม
อะไรเงี้ย
ไม่เจอนะคะ
เออ
ผมน่าจะผมหนูเนี่ยแหละค่ะ
<laughs>
หมายถึงผมต่อเนี่ยค่ะ
แต่ว่าก็ แต่ก็แอบเชื่อนะ ใครให้อะไรมาลอดขาก่อนกิน
เหรอ
ก็เอาสบายใจไว้
เอา
เออ
ก่อนใช
สบายใจ
เออ
เพราะหลายคน
่
แต่ว่าแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติกับเราใช่ป่ะแบบ
เขาก็จับเชื่อมโยงไง
ไม่มี
ว่าไม่มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นใช่ไหมให้รู้สึกว่าเอ๊ะหรือเปล่า
ไม่นะคะคือหนูแค่รู้สึกว่าอ่ะโอเคเราอาจจะพักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเราพักผ่อนน้อยร่างกายมันก็ต้องไปตามที่เราพักผ่อนแหละค่ะ
เออ
มันก็อาจจะมีแข็งแรงน้อยลงบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็มันมีป่วยไข้หวัดใหญ่ในกองด้วยค่ะอะไรเงี้ยมันก็
แล้วที่ล้มป่วยนี่มันเกี่ยวไหมคิดว่า
หนูว่าไม่นะหนูว่ามันน่าจะแบบว่าเพราะเราพักผ่อนน้อยอะเราไม่ค่อยได้นอนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
<chuckles> เออ เช็คแม่ฟีนหรือยังว่าแม่ฟีนเช็คให้หรือเปล่า
เช็คแล้วใช่ไหม
ที่ลูกเราป่วยเจ็บป่วยน่ะ
ที่เราที่ลูกเราป่วยนะเพราะว่าอะไร
อืม
เพราะว่าทีมงานกับไข้หวัดใหญ่เหมือนกันแค่นั้นเลย
ใช่เพราะว่าวันนั้นที่หนูไข้ขึ้นสูงแล้วก็มีพี่เขาขึ้นมาช่วยหนูเช็คเช็ดตัววันนั้นนะคะ
เออ
พี่เขาก็ติดไข้หวัดใหญ่จากหนูด้วยแหละค่ะ
เออ
ใช่ก็เป็นกันหลายคน
ใช
มันไม่ได้เป็นคน่เดียวถ้าทำของก็ต้องทำกันทั้งหมดแล้วล่ะ
เออ
เราก็เป็นกันหลายคนเป็นไงคะตายไหมไหมไม่ตายไหมมงนะคะ
ไม่ตาย
บอกเลยต่อจากนี้ final มงนะคะบอก
เออ
อ่าแม่ฟรีนทีนี้ไม่หนึ่งประเด็นเขาบอกว่าตอนเนี้ยจิตใจแม่ฟรีนอ่ะไม่ได้อยู่ที่ลูกเลย
เออ
ไปอยู่ไหนจิตใจมัน
อยู่แต่เอ็ม ยู ที
ไม่จริงค่ะเอาอะไรมา
โอ้โห
ยังไงคะ
พูด
ไม่ค่อยมาดูเกตหน้า
เพราะบอสบอสก็
ไม่ค่อยมาดูเกตหน้า
งานเลยอะไรอย่าง
โอ้โ
งาน
เงี้ยแม่ช่วย
ห
เลย
เคลียร์หน่อย
อุ้ยจะบอกว่าที่ไม่ได้มาดูหน้างาน เพราะว่างานทำงานกลางคืนไง
เออ
อ่า
แล้วการแบบหยุดครั้งหนึ่งคือเสียรายได้เยอะมากเพราะรายได้ก็เอามาปรนเปรอลูกนี่แหละ
โอ
อ๋อใช่แต่ว่าจริงๆก็คือคุยกับแม่
้
ใช
ตลอดค่ะทุกรอ่บที่แบบว่าจะเป็นรอบสำคัญหรือว่าทำกิจกรรม่ในกองก็คือคุย
ใช
Attention
กับแม่ตลอด
แต่ก็คือถ้ารอบสำคัญก็จะพยายามมาอะไรแบบเนี้ย
please Miss Grand อุบลราชธานีรบกวนเชิญที่ตรงนี้ด้วยค่ะ
คือก็เข้าใจก็กังวลเหมือนกันนะว่าเขาจะน้อยใจไหมแบบเออเราไม่
อุบลราชธานีเชิญที่ตรงนี้ด้วย
นิด
มาพีดี
ค่ะ
หน่อย
คนอื่น
Thank you so much.
เกตหน่อยเกตหน่อยไหมเวลาที่แบบ
เจ๊หน่อยไหม
เออหน่อยปะ
พีดีหลักไม่ได้มาไม่ไม่ไม่ได้มาดู
นิดนึงอ่ะเห็นแต่แม่ชีมาไม่เห็นแม่บีเลย
โอ
ก็ฝากชี่ดูแลลูกด้วยอย่างเงี้ย
้ รอฝาก
เออ
ฝากแม่ชี้ดู
ใช่แล้วบังเอิญว่าแบบ
แม่ชีเพิ่งโดนเองนะแม่
จะรอดไหมเนี่ยฝากมันอะคือแบบว่าเราไปญี่ปุ่นพอดีในช่วงที่น้อง
เออ
เออเออ
อะประกวดแต่ว่าถ้าดูหน้าหน้า feed Facebook แม่เนี่ย
ก็มีแต่
คือจะเห็นเลยว่าเหมือนแม่อยู่หน้างานนะ
เกตนะ
เออ
อา ใช่ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ถูก
อัพตลอดใช่ไหม
เออ
ใช่เนียนๆเหมือนอยู่หน้างานตลอด คือมีรูปมีอะไรครบหมดเพื่อส่งทีมงานไป
เออ
standby
ถูก
มีคลิปมีอะไรทุกอย่างเหมือนอยู่หน้างานหมดเพราะว่าพร้อมมากแต่แค่ว่าตัวไม่ว่าง
เออ
อ๋
อา
อา
อ
ไม่ใช่ว่าแบบเทใจไป
ไม่มีไม่มี
อ๋อ
เออ
ให้มันเสร็จเป็นงานงานใช่ไหม
ไม่มี
ก็คือให้มันจบไปงาน ๆ ไปก่อน
ว่าค่อยว่ากัน
เออ
<laughs>
อ่ะแต่ว่าอาเกตกับกับความกดดันการประกวดต้องตำแหน่งไหนต้อง
ค่ะ
เออ
เป้าหมายเราอะ
คาดหวัง
ตอนเนี้ยเออ
คือก็อย่างที่หนูเคยบอกตลอดค่ะคือหนูมาที่เนี่ย
อืม
หนูก็ต้องตั้งหวังว่าต้อง ต้อง ต้องมงอยู่แล้ว
เออ
เพราะเราต้องตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ไว้ เพราะเราจะได้มีแรงในการทำ แต่ว่าส่วนตัวหนูอะค่ะ ก็ถ้ามงก็จะดีแต่ว่าถ้าสุดท้ายแล้ว
อืม
อ่า มันมีคนที่เหมาะสมกว่า ส่วนตัวหนูเองหนูก็ภูมิใจในสิ่งที่หนูทำแล้ว เพราะหนูเกิดมา ยี่สิบเอ็ด ปี หนูกล้าพูดเลยว่า อะไรที่ไม่เคยทำ ทำในแกรนด์เนี่ยแหละค่ะ
ได้ทำ
จริง ๆก็ภูมิใจแล้ว
แล้วระหว่างระหว่างทางมันเหนื่อยไหมเพื่อนคู่แข่งเราในภาคอะมองในภาคเดียวกันเรา
ค่ะ
เราเกรงเราเกรงเรากลัวใครบ้างไหม
เอาจริง ๆ ถ้าให้หนูพูดตรง ๆ หนูไม่ได้แบบว่าอันนี้นะ แต่ว่าหนูไม่กลัวใครเลย
อ
อืม
ถ้าให้พูดตรง
า
ๆ เพราะว่า
แรงมากแรงเหมือนแม่เลย
เออ
ไม่ คือแต่ละคนก็มีข้อดีจุดเด่น แล้วก็ความเก่งของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เงี้ยค่ะ
อืม
เราแค่ไม่อยากเอาคนอื่นมากดดันตัวเอง แล้วทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจ
อืม อืม
หนูก็อยากจะแบบผลักดันตัวเองให้มั่นใจไว้ก่อน แล้วทุกอย่างมันจะออกมาดี
อืม
อา
อืม
สังเกตสายตาน้องเวลา on stage อ่ะเขารู้สึกว่าทั้งเวทีเนี้ยเป็นของเขาอ่ะ
อืม
เขา
แล้วแม่
ใช่
มั่นใจ
แล้วแม่ฟรีนเองล่ะ กับตำแหน่งกลัวไหม
กลัวไหมเออ
กับ
เอาจริงๆไหมเอาความจริงเลยนะ
ผล
อันนี้บอกตั้งแต่ก่อนเข้ากองแล้วว่าแม่ตำแหน่งไหนก็ได้
อืม อืม
อา
เอาพูดจากใจเลยนะ ปีที่แล้วถามว่าคาดหวังไหมคาดหวังมากกับมะปรางยูว่าเฟิร์นแต่ปีนี้แม่อยู่ในฐานะที่แบบรู้สึกว่าเอาให้เกรซ happy
อา
แต่ทำให้ดีที่สุดเพราะว่าผู้หญิงอีกหลายร้อยหลายพันคนอยากมาอยู่ตรงเนี้ยที่มีโอกาสจะได้เป็นแบบตัว top ในแกรนด์อะแล้วเราได้โอกาสตรงเนี้ยอยากให้หนูรักษาโอกาสแล้วทำให้มันดีที่สุดไม่ว่ามันจะไปถึงไหนอะเอาให้แบบจะไม่เสียดายอีกแล้วอะที่แบบเราทำลงไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้คาดหวังว่าลูกจะต้องห้าต้องสิบแต่แค่คิดว่าถ้าเรามีโอกาสให้ผู้หญิงคนนึงมาอยู่ตรงเนี้ยแล้วเราจะเป็นฝ่ายที่ support ผู้หญิงคนเนี้ยเราอยากทำอะไรก็ได้ให้เขาไปได้ไกลที่สุดได้สูงที่สุดส่วนมันจะไม่ไปไปไม่ถึงหรืออะไร ไม่เป็นไรค่ะแม่พร้อมโอบกอดแล้วแม่ไม่ได้คาดหวังเลยกับปีนี้ คิดแต่ว่าอยากให้ลูกได้ประสบความสำเร็จที่สุด ไปได้ไกลที่สุด แล้วก็มีโอกาสในชีวิตมากที่สุดเพื่อจะต่อยอดให้กับลูกแค่นั้น
แล้วแม่ฟรีนจะท้อไหม เพราะสมมุติถ้าปีนี้มันไม่เข้าห้า
ปีนี้ไม่ได้ปีหน้าจะต่อ
อีกแล้ว อย่าง
ถ้าจะเป็นเรื่องท้อมันจะไม่ได้เป็นเรื่องท้อกับการผลการตัดสินนะ แต่มันจะเป็นเรื่องท้อกับงานที่มันเยอะขึ้นแล้วเราต้องรับผิดชอบทั้งแบบสองเวที มันน่าจะท้อกับเรื่องนั้นที่เราต้องหาสปอนเซอร์เพิ่ม เราต้องทำงานทุกอย่างโดยใช้เม็ดเงินจำนวนมาก เราต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจจะท้อก็ท้อเรื่องนั้นมากกว่า แต่เรื่องผลการตัดสินต้องพูดตามตรงว่าเรามาแข่งขันน่ะ เราต้องยอมรับให้ได้ว่าแข่งขันมีแพ้มีชนะ ถามว่า เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดแม่ได้เข้าสิบมา สอง ปีซ้อน สิบเนี่ยจาก เจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยมันก็ไม่ใช่ใครจะทำได้ง่ายๆนะ เราควรภาคภูมิใจแล้วอะกับสิ่งที่เราทำลงไปอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไปคิดมากก็แบบ ฉันจะต้องที่หนึ่งฉันจะต้องเข้าห้าฉันต้องเข้าสามตลอดอะแล้วอีก เจ็ดสิบ กว่าจังหวัดที่เขาไม่เข้าล่ะเขาก็เหมือนเรานั่นแหละใช่ไหมคะ ก็เลยไม่อยากไปคาดหวังตรงนั้น แต่แค่รู้สึกว่าทำให้ดีที่สุดในทุกครั้งที่เรามีโอกาสได้ทำก็พอ
อืมยืนยันว่ายังจะถือสองเวทีอยู่ในปีต่อๆไป
ก็หวังว่าอยากจะถือให้ครบทุกเวที เพราะว่ารู้สึกว่าอยู่ตรงนี้มีตัวตนน่ะ ได้รู้จักทุกคน ได้รู้จักแบบว่าพี่ๆสื่อ เพื่อนๆสื่อ ได้รู้จักแบบแฟนนางงามเข้ามาทักทายคือไม่เคยมีตัวตนแบบนี้เลย ตรงนี้เป็นที่ที่แบบเรารู้สึกว่าเราตัวใหญ่มากๆเลยอยู่ตรงนี้เรา happy มากๆเลย แต่ว่าถ้าเราไม่ไหวตรงไหนเราก็ต้องเอาแต่พอดี
อ่า
ค่ะเพราะว่าถ้าถือหมดทุกอย่างแล้วเรากลายเป็นเราทำได้ไม่ดีฟิล์มก็ไม่อยากทำ
เกรซฝากถึงแฟนๆลูก
ค่ะ
จะไปน้อง
ก็ใกล้จะถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ วัน final เอาจริง ๆ อ่ะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตหนูครั้งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมในความในการประสบความสำเร็จของหนูครั้งนี้ด้วย ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วมันจะไปจบที่ตรงไหนหนูภูมิใจทั้งตัวหนู แล้วก็ทาง เอฟ ซี ทุกคนแฟนด้อมทุกคนนะคะด้อมโอเนอิที่ support ผู้หญิงคนนี้ตัวเล็กๆ คนนี้เด็ก ยี่สิบเอ็ด ปีอ่ะ
ให้เวลาอีกสิบนาทีนะคะ
บางหนูยังคิดอยู่เลยว่า
ขอน้องจังหวัดต่อไปนี้สามสื่อค่ะ
หนูเคยคิดนะว่าตอนหนูเด็กๆอ่ะ ถ้าฉันโตขึ้นน่ะ
หนองคายชัยภูมิ
ฉันจะจะทำอะไรอยู่นะ ซึ่งเชื่อไหมว่าหนูไม่เคยมีความคิดว่าหนูจะอยู่ตรงนี้เลยอะ
นครนายกอ่างทอง นะคะมาด้านหน้าเลย
ซึ่งวันนี้หนูมีโอกาสได้เป็นตัวแทนของชาวสระบุรี หนูก็จะพยายามทำให้เต็มที่ แล้วก็อยากให้แม่ๆทุกคนเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
สนับสนุนโดยสีพึ่งเมตตา สมปรารถนาพันล้าน รุ่น แปดแปดแปด กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน โดยมาดามแบมแบมกัลยากร